สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคู่มือจิ๋วเล่มที่ 6 แล้วนะคะ เราแลกเปลี่ยนกันไปทั้งหมด 5 เล่มนะคะ หลายท่านมีเสียงสะท้อนกลับมาว่าเป็นคู่มือที่สามารถอ่านง่ายและนำไปใช้ได้จริงนะคะ เนื้อหาสั้นกระชับมีตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะ คราวนี้มาดูกันว่าเล่มที่ 6 เนี่ยพูดถึงในเรื่องของบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะ ควรจะต้องมีทั้งหมด 10 ประการ เดี๋ยวเรามาทำ checklist กันนะคะว่าเรามีครบหรือไม่นะคะ พอพูดถึงข้อแรกเนี่ยนะหลายคนก็จะคุ้นมากเลย ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่มไหนนะคะ หรือฟังวิทยากรท่านไหน ข้อนี้ต้องมีมาแน่นอนคือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ต้องมี goal setting เป็นของตัวเอง ดังนั้นวันนี้เราลองมาเช็คนิดนึงว่าเป้าหมายที่เรามีชัดเจนหรือไม่นะคะ ถ้าเป้าหมายเรากำหนดชัดนะคะว่าเราอยากได้อะไรและให้ ผลสำเร็จคือเมื่อไหร่นะคะ นั่นคือเป้าหมายของเราชัดเจนนะคะ ต่อมาอันที่2นะคะ นอกจากเป้าหมายเราชัดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่มีเป้าหมายลอยๆไว้ เราต้องมีอะไรคะ แผนค่ะนะ แผนการทำงานหรือแผนที่จะบรรลุเป้าหมายของเรานะคะ ให้ชัดเจนว่าแต่ละช่วงเวลาเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ จะสามารถตอบโจทย์ได้ว่าเป้าหมายนั้นชัดหรือไม่ ถ้ามีแต่แผนนะคะ แล้วเราไม่กำหนดเรื่องของวิธีการ หรือไม่กำหนดเรื่องของวันให้ชัดเจน เป้าหมายมันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันกลางวันนั่นเองนะคะ และข้อที่3เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะคะ เราเชื่อมั่นไหม เรา believe ไหมว่าเป้าหมายที่เราเขียนไว้หรือแผนที่เรากำหนดเนี่ยจะสามารถบรรลุได้ถ้าเราเชื่อนะคะ ความเชื่อมีมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะ ทัศนคติค่ะตัวที่4 เรามีทัศนคติอย่างไรกับเป้าหมายของเรา เราเชื่อแล้วนะคะ ถ้าทัศนคติของเราดีด้วย เป้าหมายของเราก็จะบรรลุเป้าหมายได้ด้วยนะคะ ตัวที่5ก็คือเรื่องของการโฟกัสนะคะ ใน1วันเรามีหลายสิ่งมากมายนะคะ ที่กินเวลาของเราไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตร 10-90 หรือสูตร 20-80 นะคะ อะไรก็ตามนะคะ มาดูว่า 20% หรือ 10% ที่เราโฟกัสนั้น มันส่งสู่เป้าหมายของเราไหม หรือไปทำ 80% ที่มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของเรา 24 ชั่วโมงก็หมดไปเหมือนกันนะคะ ความมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ ถ้าเป้าหมายนั้นมันสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆ เราก็จะมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะ ข้อที่7 เป็นเรื่องของ self development นะคะ แน่นอนนะคะว่าเราจะต้องมีแกปนะคะ ระหว่างเป้าหมายกับสิ่งที่เราเป็นจริงปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้บรรลุกับเป้าหมายของเรานะคะ และความรับผิดชอบ 100% ค่ะ เป้าหมายนั้นมันสำเร็จหรือไม่ ถ้าเราโทษแต่สิ่งแวดล้อมหรือคนภายรอบตัวของเรานะคะ เราก็จะ เรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นค่ะ ผลจากคนรอบข้างหรือเราก็ตาม มันเป็นความรับผิดชอบของเรา 100% เนาะ ข้อ 9 เป็นเรื่องของ ทีมสปิริตนะคะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับคำว่าทีมนะคะ เราเป็นหนึ่งในทีมนะ เมื่อทีม work นะคะ ก็จะส่งผลให้เป้าของเรานั้น work นะคะ สุดท้ายก็มองให้เห็นนะคะว่าความสำเร็จของเรานั้นเราควรจะต้องทำอะไร ทุกวันนะคะ ถ้าเป้าหมายนั้นเราแปลงมาเป็น วิธีการหรือเป็นเรื่องอะไรที่เราทำได้ทุกวันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งหมด 10 ประการนี้ทุกท่านนะคะ ทราบละนะคะ ลองทำ checklist ดูซินะคะ วันนี้อาจจะไม่ถึง 10 ข้อนะคะ แต่ทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะ ในแต่ละข้อ อย่างน้อยมาดูก่อนค่ะ 3 ข้อที่เราทำได้แน่ๆ คือเรื่องอะไรบ้างนะ และจะสามารถตอบโจทย์เป้าหมายของเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่ค่อนข้างรวมมิตร บอกว่าคนประสบความสำเร็จก็คือคนที่สร้างความสำเร็จได้ทุกวัน วันนี้คุณสำเร็จเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากสำหรับเล่ม 6 นะคะ ลองเข้าไป DOWNLOAD เพิ่มเติมนะคะ หรือไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.entraining.net นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ